นี่เป็นวัดลับเลยนะที่แบบ เป็นวัดที่คนพื้นที่เขามาไหว้กันนะเล็กๆมากเลย
ฟ้ารับรู้
ฟ้ารับรู้
ดินรับฟัง
ดินรับฟัง
บาดาลรับทราบ
เขาบอกว่าเอาธูปไว้สูงๆระวังจิ้มหน้าเพื่อนนะครับเดี๋ยวลงมาแล้วโอ้โหไม่ไหวควันเยอะมากครับ
OK，細球寶。
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดหลินฟ้านะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาไปไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะครับนี่เป็นวัดลับเลยนะที่แบบ เป็นวัดที่คนพื้นที่เขามาไหว้กันนะเล็กๆมากเลย นะครับแต่ว่าเขาว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ครับผมพี่ไกด์เอาธูปให้ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกันนะครับ
ได้เดินทาง
ได้เดินทาง
ข้ามน้ำข้ามทะเล
ข้ามน้ำข้ามทะเล
มาจากเมืองไทย
มาจากเมืองไทย
ด้วยจิตศรัทธา
ด้วยจิตศรัทธา
เดี๋ยวก็เข้าไปในวัดแล้วนะครับแล้วถ้าเป็นแบบญี่ปุ่นหรือ จีนนะครับ ก็จะ ไหว้หน้าวัดก่อนแบบนี้นะครับ จะไหว้หน้าวัดก่อนนะ โอเคเขาบอกว่าเอาธูปไว้สูงๆระวังจิ้มหน้าเพื่อนนะครับ ยกลอยๆไว้ ในวันเดี๋ยวทิ่มหลังเพื่อนนะธูป อารมณ์สันเจ้า
ไม่ถนัดบอกพระพุทธเอ่ยพระพุทธที่ไข่คนนี้ก็ได้ครับ สาธุทีนี้ปักธูปได้เลยครับกระถางกลางนะครับเสร็จแล้วให้ปักธูปเสร็จแล้วไปไหว้องค์ไฉสิงเอี๊ยะไปขอพรเรื่องเร่งด่วนครับเห็นไหม
นะครับนี่ก็ เข้ามาที่เทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะนะครับชั้นบน เดี๋ยวขึ้นไปไหว้ต่อนะครับข้างบนนะ บรรยากาศก็โอ้โหใช้ได้เลยนะ ขลังมาก นี่นะครับเทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้กันนะขอให้ลูกน้องนะครับซื่อสัตย์สุจริตรักใคร่ไม่ทำงานผิดพลาดนะครับ ควันเยอะมาก เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลงมาแล้วโอ้โหไม่ไหวควัน เยอะมากครับ ครับอันนี้ก็จุดเทียน
OK，細球寶。
แยกไว้
Finish ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับวัดหลินฟ้านะ ใครที่อยากจะมา ไปพักนะครับเพื่อความสบายใจเป็นสิริมงคลก็ มาได้นะเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ก็ผมก็ไหว้ทุกปีไหว้ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับเกิดมาก็ไหว้พระแล้ว นะครับมีตังค์บ้างก็แบ่งไปทำบุญบ้างอะไรบ้างนะครับ เงินก็ไปบริหารก็ โรงพยาบาลนะบริจาคนะครับเดี๋ยว เห็นผมทำอะไรงมงายงมงายเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์ดราม่ากันนะ โรงพยาบาลบ้านแพ้วนี่ก็เพิ่งโอนไป10,000นะแล้วก็ วันเด็กโรงเรียนวัดราชรังสรรค์ก็50,000โอนนะครับก็ทำบุญตลอดนะครับ คนพิการขายหวยอะไรก็ซื้อหมด แล้วก็ความสบายใจนะ นะครับ นะครับอ่ะโอเคก็จบนะครับ เดี๋ยวทานข้าวแล้วก็ช้อปปิ้งละ นะครับสำหรับ น้องๆหลายคนก็ บอกโอ้เฮียทำบุญเยอะอยากจะช้อปปิ้งแล้วโอเคจัดให้นะครับ เดี๋ยวไปจิมซาจุยกันนะครับ บ๊ายบายกับวันนี้นะครับช้อปปิ้งก็ขออนุญาต ไม่ทำคลิปแล้วกันนะครับ จะได้ ชิวๆด้วยเดินเที่ยว <laughs> แต่ถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะถ่ายมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ นี่ครับทีมงานนะครับ นะฮะ โอเค บ๊ายบาย